งอไม่รีรอแลกไปเลยแลกเงินใหม่ไปเลยนี่ กดซ้ำอีกทีหนึ่งโอ้โหผ่านมิตินี่โอ้ยังเท่ โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่กับช่อง Freezing Channel และเกมที่เราจะมา เล่นในวันนี้เป็น Honkai Star Rail นั่นเองนะฮะ ก็เป็นเกมที่ผมไม่ค่อยได้อัดลงช่องเท่าไหร่นะ เพราะว่า มันค่อนข้างที่จะแหลกนั่นเองนะ แล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรให้ทำนะ ก็วันนี้เราจะมาทำการเปิดกาชานะ ตัว DPS ธาตุควอนตัมตัวใหม่นั่นเองนะ นี่แล้วเราก็มีทำการแบบสามารถเลือกได้นะว่าตัวหลุดเรท สามารถเพิ่มได้นะ เป็นฟูลสวยเป็นเบสแล้วเซเล่นะ เราก็ทำการแบบ เอาไอ้หยานชิงเจอผ่านเวลออกไปนะมึงยังไงก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วได้มา ตอนนี้เราก็มีอยู่ประมาณ นี่เรามี 12 ใบใช่ไหมแล้วก็ อันนี้อีก 57 ใบก็เป็น 69 โลนะ ก็ <laughs> ไม่มีการันตีนะ ได้แค่การันตีทอง 1 ตัวนะ โอเคมา นี่เดี๋ยวให้ดูประวัติการสุ่มก่อน ประวัติการสุ่มนี่ก็นะ สุ่มทิปปี้ไปเลยนะ ตัวล่าสุด ไม่ได้สุ่มอะไรเพิ่มเลยนะ มากดไปเลย 10 โล จะมาให้ไหม มันจะไม่มา <laughs> 10 โลแล้วยังไม่มานะ ม่วง อุ้ย ลองดูตัวสีดาวเลยนะ ตัวสีดาวเป็นตัวอะไร บางวันกดไป งูได้กาลาเกอร์ กาลาเกอร์ผมมี6แล้วดิ นี่ไม่ มาเป็นเพล่าลิงแล้วก็กาลาเกอร์ มีแค่ลิงนะที่ยังไม่ E6 และต่ออีก10มา ก็ยังไม่มานะ ยังไม่มีแสงแห่งความหวังอะไรใดๆซึ่ง ขออย่ารุนแรงเลยเถิดนะ มา เราจะรอแบบลุ้น ตัวสีดาวตัวสีม่วงนะ ก็เป็น ไลโคน ไลโคนของธาตุปัญญา ลิงผม E6 แล้วเหรอ <laughs> อ๋อไม่เพิ่งรู้เนี่ย ไปต่ออีก30 30ก็ยังไม่มานะ จะเกลือไหมเนี่ยคลิปนี้ รู้สึกว่าช่วงนี้ดวงตกด้วยนะ ตั้งแต่ไอ เบอร์เจกับชิริวแล้ว คือผมก็ไปทำการสุ่มเพิ่มนะไอเบอร์เจกับชิริวเนี่ย ก็กดไป500เพชรแบบรวมๆนะ รวมๆทั้งหมด500เพชร ไม่ได้ชิริวเลยสักตัวนะ แต่ได้เบอร์เจมา4ตัว แล้วก็ไอแต้มกาชาผมก็ แลกเบอร์เจไปแล้วนะ300แต้ม ก็ได้มาอีก150เศษนะ ก็ไม่ได้ชื่อดูเลย <laughs> เบอร์เจอตอนนี้ผมก็เลเวล 90 แล้วนะ ถ้าใครอยากจะดูก็คอมเมนต์มาได้นะตอนนี้ ผมขอทำการสุ่มกาชา Honkai Star Rail ก่อน รู้เลยเนี่ยว่ามัน จะหลุด rate หรือเปล่า โอเค มือได้ LC มีนาอันนี้ดีนะอันนี้ดีนะ โอเคไปต่ออีก 10ไม่รู้ตอนนี้กดไปกี่โลแล้วเนี่ยตอนนี้เครื่องน่าจะ เครื่อง
เครื่องเริ่มร้อนเครื่องเริ่มแรง
คลิปถ้าคลิปกระตุกอะไรยังไงก็ขออภัยด้วยนะ เพราะว่านี่ก็เพิ่งตื่นเลยเสียงก็ไม่ได้แบบ มีความ active อะไรมากเท่าไหร่นะ ก็ตื่นมาก็เปิดกาชาเลยนะ มาแล้วกาลาเกอร์มาอีกแล้ว4ดาว มันได้มาตัวเดียว ไปต่อ ก็ยังไม่มานะ กดข้ามเลยแล้วกันนะคลิปเริ่มยาว อ๋อหมดละ กรรมการแรกนี้มาต่ออีก9ใบ เราก็กดต่อไป ก็ยังไม่มา <laughs> โอ้โหนี่มันเอา กดไปเลย ตอนนี้ขาดอีก300โอ้ <laughs> เฮ้ยแย่ละอันนี้แย่ของจริงแล้วเนี่ยเอ้ย ไม่มีอะไรเลยเหรอ น่าจะขาดอีกเดี๋ยวนะ มันอัปเดตเร็วไหมเนี่ยไอ้แต้มกาชา ช้าด้วย <laughs>
โอ้โห
เห็นนะเราขาดอีก เรากดไปทีละโลเลยแล้วกันนะ อันนี้แหละรุ่นของแท้ <laughs> รุ่นของแท้เลย อ๋อเราเป็นกาลาเกอร์นะ มากดทีละโลเลยตอนนี้ ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ70แล้วนะตอนนี้ ถ้าไม่พลาดหรือพลาดก็ไม่รู้นะ น่าจะพอได้การันตีทอง1ตัวอยู่นะ อันนี้เป็นพอเป็นสีฟ้า มันมีวิธีดูง่ายๆ ก็ยังไม่มา ตัว5ดาวยังไม่มาไม่โผล่มาเลยนะ กดไปอีก โอเคนี่แหละมา ลุ้นกัน จะหลุดหรือไม่มีแค่อย่างเดียวนะคือขึ้นมาเป็น ผ่านความทรงจำถ้าไม่ขึ้นมาเป็นผ่านความทรงจำก็คือหลุดนะ เราขึ้นมาโอ้เป็นภาษา โบนีอีกแล้วโอ้หลุดเลท หลุดเลทเลย เฮ้ย รุนเลทนะ โอ้แย่เลย แล้วโบเนียผมมีเท่าไหร่แล้วเนี่ย แล้วเรามีอยู่อีก3เดี๋ยวจะกดให้หมดเลย กดทีละโลนะ อ๋อเมื่อกี้ใจเต้นตุบตับ แล้วก็อันนี้ชายก็หยุดเต้น หลุดเลทโอ้ เกมนี้มันก็ หลุดเลทง่าย ง่ายจัดเลยนะ โอ้ ไม่ได้เลย มาดูซิว่าใน ที่เหลือที่ผมกดไปมัน จะได้มาไหม ยังไม่ได้นะ โอเคกดไปเลย800เพชรเนี่ย กดไปหมดเลยโอ้ยังไม่มา โอ้โหได้เป็นเพล่ามาแทน มากดไปต่อ โอ้ เราจะได้อีกประมาณสัก10 โลมั้ง หรือไม่ถึงวะ นี่โอ้โหก็ยังไม่มา รุนเลนน่าจะลึก ลึกเลยแหละนะ นี่ไงล่ะ
ไม่มีอะไรเลย
กดไป มาไหม ก็ยังไม่มา <laughs> โอ้วัยรุ่นรุนเลท รุนเลทให้โบเนีย ผมได้กดรุนเลทได้โบเนียยังบ่อยนะ ตอนนี้ได้ E เท่าไหร่แล้วเนี่ย กดไปสุดท้าย <laughs> เพราะถ้ามันขึ้น ถ้ามันแสงสีลงก็คือยังไงก็การันตีได้นะ เพราะว่า ผมหลุดเลทไปแล้วก็มีการันตี ประวัติก็ยังไม่อัปเดตเลยนะ เกม เอาไปทำตามเจเนโซนซีโร่บ้างนะเจเนโซนซีโร่นี่คือบอทแบบบอกชัดเจนนะว่าขาดอีกกี่โลถึงจะการันตีได้ตัว5ดาวนะHonkai Star Rail ก็ ยังต้องมานั่ง อัปเดตประวัติกันอยู่เลยนะ นี่มาดูดีกว่าว่าโบเนียผม E เท่าไหร่แล้ว <laughs> มาดูซิ โอ้โห E4 ไปที่เรียบร้อย มันเรื่องจัดเลย ไม่เป็นไร คลิปนี้ นี่เรามี ว่าเกมได้ทำการแจกนะ นี่น่าจะนี้นะรวมจิตประสานดารา สามารถเลือกได้1ตัวให้ในนี้ก็มี5ดาว limited ก็ไปรวมเหมือนกับหลัวชานะ ก็ไม่รีรอแลกไปเลยแลกมันใหม่ไปเลยนี่ เราได้มาอีก ได้มาอีก2โล <laughs> กดไป ทำไม โอเค ไว้2โลสุดท้ายของคลิปนี้ โอ้ก็ยังไม่มา <laughs> แต่น่าจะเดี๋ยวก็ไปเล่นเนื้อเรื่องไปฟาร์มอะไรนี้ก็น่าจะได้เองนะ โอ้โห
โอ้ยังไม่มานะ
มันเอาอะ <laughs> หลุดเลทได้พอน่าจะหลุดลึกด้วยนะคือผมไม่ได้นับเลยอะ มาดูกิจกรรมอะไรหน่อยซิก็มี นี้ รางวัลเวิลด์ไลท์โคน ไลท์โคนอะไรเนี่ย ของสายอะไรของสายปัญญา เพิ่ม ATK โดยจะประเภทต่างๆทุกๆศัตรู ที่มี จะให้ผู้สวมใส่สร้าง damage แก่ตัวดังกล่าวเพิ่มขึ้น 4% โดยสูงสุด 7 อัน โอ้นี่มัน LC ให้อนักซาเลยนี่หว่า มันก็จะแบบ นี่ อันนี้เป็นลองข้าวนะไปลองเล่นสักหน่อยเราก็มาดูความกระตุกของเครื่องผมกันดีกว่านะสำหรับเกมนี้ แล้วภาพก็คือแบบ ภาพแบบปรับเป็นโลเลยนะ <laughs> มา ไปลองเขาเรียกว่าทดสอบลองชงลองเชิง นี่มันสายความทรงจำ skill เน็ก มือสลัวอ๋อทำ damage รอบข้าง ก็กดไปแล้วก็นี่ โจมตีศัตรูทั้งหมดในขอบเขตและเชิญมังกรมรณาแล้วเข้าสู่การต่อสู้ กดซ้ำอีกทีหนึ่งโอ้โหผ่านมิตินี่โอ้ยังเท่ โอ้โห เดี๋ยวไปฟาร์มเพชรเอานะการันตี โอ้รุนเลทเลย นี่โอ้โหแค่เปิดเข้ามามันก็เอาสุดแล้วนะ กดรักษาผู้ความทรงจำด้วยใช้พีของมังกรมรณาเพื่อพ่นการโจมตีศัตรูทั้งหมดกดไป นี่ เรากดไปต่อ โอ้โหภาพนี่คือแบบสุดยอดแห่งความแรก อันนี้คือเครื่องร้อนจัดเลยนะแล้วกดไปโอ้โห เป็นแบบ skill ตีหมู่นะ ก็ถือว่าดีนี่แล้วดู ulti เวลากดข้างซ้ายระเบิด ภูเขาเผากระท่อมโอ้โห ยังเอาอ่ะ น่าจะเหลืออีกตัวหนึ่ง หลังจาก แค่ไลฟ์ปล่อยเทคนิคจะทำให้ศัตรูในขอบเขต ติดสถานะงงงันอย่างต่อเนื่องไม่ใช่เทคนิคครั้งโจมตีศัตรูที่อยู่ในขอบเขตจะ อัญเชิญมังกรโอเค มังกรใช้เทคนิคเพื่อพ่นการโจมตีต่อเนื่องออกการเป็นการโจมตีต่อเนื่องนะ เมื่อมังกรมีเลือดต่ำกว่า25จะโจมตีต่อไปและทำการระเบิดตัวเองระเบิด เป็นท่าระเบิดตัวเองนะ อันนี้เรามาตีบอส ไปนี่ เปิดเข้าการต่อสู้อย่างเท่นะ อย่างเอาอ่ะนี่โอ้โหกับค้าง ภาพนี่คือถึงกับแหลกเลย เราดูทีมที่มันแนะนำรัวชาทิบบี้นะ ผมมีทิบบี้แล้ว น่าจะเหมาะได้อยู่นะเรากดไป กดต่อโอ้โห เอามือมันเอานี่หลัวช้าก็ฮิวไปนิดๆหน่อยๆ <laughs> ผมแลกไอ้แลกรวนเหมยมานะ ก็มีทีมไฟไฟ E2 อยู่แล้ว ไม่ได้มีคลิปสุ่มกาชาไฟไฟ E2 ให้ดูนะโอ้แย่เลย <laughs> อะไร เดี๋ยวเรากดติดชิปบี้ไป มียิงจรวดจุดนี่20,000แล้วกัน เรียกเมมมา หัวชาก็ ปกติก็น่าจะตีปกติไหม อันนี้ก็กด skill ต่อสู้ไป อีกฝั่งมันจะมี buff เพราะ ulti หลัวชามันมีทำการแบบ ลบ buff มอนนะนี่ดู skill ต่อสู้เป็น3เป้านะ
近づけない。
ฟันไป
これが以心伝心。
นี่ก็ตีไป เมมเต็มแล้วก็เรียก แคสไลขึ้นมาแล้วก็
大切に。
ตีอีกรอบโอ้ ไอ้หลัวชา ulti แล้วนะ เวลาใช้ skill นี่ลดเลือดเพื่อนร่วมทีมแบบเฮ้ยเยอะเยอะเยอะจัดเลยนะ โอเคเวลาเพื่อนกวน ulti ก็น่าจะได้ฮิวมั้งหลัวสำหรับหลัวชา ไม่ได้รู้ส skill อะไรมันเลยนะนี่เราก็ตีตัวกลางไป โอ้ยนิดเดียว หลัวชาตีน่าจะได้ ulti เรียบร้อย ulti มาแล้ว หลัวชา ulti ต่อเลยดีไหมเนี่ยน่าจะยังไม่มั้ง โอเคไหมเมม ulti เลย
私を信じて。不可能は
นี่ ฝ่ามือ พายุไร <laughs> นี่ปล่อยจรวดไปนี่
ないのです。
แล้วก็ทำการกด skill ต่อสู้ ulti มาแล้วกด ulti ไป นี่ดู ulti นี่โอ้โหมังกรแหวกเมคา แล้วก็ตีไป นี่ดูมังกร โอ้โห มันเอาจนตายได้เลยนะถ้า skill ไม่หมดอ่ะ นี่โอ้โห ยังเอานะโอ้คลิปนี้ ก็ซึมอีกแล้วคลิปสุ่มกาชาแล้วมันซึมได้ตลอดเลยนะ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวไปให้ดูตัว rerun ก่อนนะว่ามีตัวอะไรมั่ง ซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะ ก็มีฟิว มีอะไรเจียวชิวแล้วก็อาคิรอนนะมันก็มีประมาณนี้เดี๋ยวเราไป อัพ E อัพไอดอลอนของรนเหมยกันดีกว่า นี่ ภาพก็คลิปก็น่าจะเริ่มไหลแล้วนะ นี่มาดู E1 ในขณะที่เขตแดนของถ้ำไม้ตายกำลังทำงานอยู่ ไฟเราจะสร้าง damage เพิ่มเฉยต่อเดียว 20% เอาเรื่องนะ
過去の
ยังไงก็ต้องควรมีนะ อย่างน้อยก็ต้อง E1 นะ
元に戻せるのでしょうか。
แต่โบเนียผม E4 ไปแล้วอะดิ <laughs> ก็ถือว่าดีนะ รู้สึกมันมีตัวที่ได้ buff มาด้วยนะ แต่ไม่รู้เป็นได้ buff ตัวอะไรบ้างนะ พวกตัวสีดาว limited จำได้อยู่ตัวเดียวคือจิงหลิวนะ แล้วก็มีคาฟก้า อีกตัวน่าจะเป็น เบดมั้ง เบดกับซิลเวอร์วูฟนะ ไม่รู้ใช่หรือเปล่า โอเค คลิปนี้ก็ มีประมาณนี้นะ <laughs> สำหรับ คลิปเปิดกาชา Castorice ในวันนี้ นี่เดี๋ยวให้ดู ไอตัวหลุด rate <laughs> นี่ดูไลท์โคน กดเสริมพลัง วางซ้อน มันไม่ได้นะ แต่ เดี๋ยวให้ดู ว่า ผมมี นี่ มีไลท์โคนของโบเนีย2ใบแล้ว <laughs> โอ้ตัวลูกรักนะ ลูกรักตัวสีดาวธรรมดา ก็สำหรับคลิปสุ่มกาชาก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Freezing Channel ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกัน